เรื่องไม่เล็กสำหรับคนตัวเล็กๆ เด็กเลยมีเรื่องที่ต้องบอก
ก็คิดว่าเด็กมีเรื่องก็คือเด็กต้องการที่จะแสดงออกถึงอะไรบ้าง ต้องการที่จะทำอะไรให้ผู้ใหญ่ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องของเราคือพลับพลึงธาร
คือการอนุรักษ์ต้นไม้น้ำชนิดหนึ่งที่ว่าหายากแล้วก็มีหนึ่งเดียวในโลกครับ
คือมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์อีกแบบนึงนะแล้วก็มีแต่บ้านเราด้วย
แล้วก็ พวกเราก็เลยต้องอนุรักษ์ไว้ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราก็ทำภาพยนตร์สั้นเรื่องพลับพลึงธารให้คนในชุมชนแล้วก็นอกชุมชนได้ดู เพื่อที่จะให้ผู้ใหญ่เขาเห็นความสำคัญแล้วก็หยุดการทำลายมันนะคะ
ที่แกได้อนุรักษ์ก็ดังไปปรับปรุงการนี้
บ้านพวกเราทุกคนอยู่ในตำบลกะเปอร์หมดเลยค่ะ
ครับ คือกะเปอร์เป็นพื้นที่เล็กๆครับคลองบางคลองบางปูเนี่ยมันก็จะไหลรวมกับที่คลองบ้านนามารวมเป็นคลองกะเปอร์ เป็นคลองใหญ่
แล้วก็ลงลงสู่ทะเล
ครับ
แล้วก็ยังตรงคลองที่ว่ามันมารวมกันสองสายแล้วมันจะมีพระมันจะมีแยกแยกเป็นสายน้ำเล็กๆมีพลับพลึงธารเยอะครับตรงนั้น
ครับ ส่วนใหญ่พลับพลึงธารจะไม่ค่อยงอกในพื้นในพื้นที่คลองครับ คือจะมันจะไปตามสายย่อยครับ คือน้ำมันจะไม่แรงแล้วมันมันมันก็จะอยู่ได้ ลักษณะพระพลับพลึงธารนะมันมันจะเหมือนเอ่อไอไอตรงหัวมันนะมันจะเหมือนไอหัวหอม
เมื่อก่อนเขาจะเรียกว่าหอมน้ำเพราะว่าหัวมันคล้ายต้นหอมแล้วก็จะมีใบเหมือนต้นหอม
ใบยาวๆ
ใช่
เดี๋ยวหนูไปเอามาให้ดูดีกว่า
เอ่อก็ใบมันนะครับถ้าโตเต็มที่ก็ประมาณสองถึงสามเมตรนะครับ
เออใช่
ทำเห็นได้
เนี่ยเนี่ยคือลักษณะของมัน
เนี่ยประประมาณ ประมาณนี้อะ
ใบมันจะยาวๆตามระดับน้ำนะคะ ถ้าอยู่ในคลองก็คือเราสามารถดึงใบมาดูว่าน้ำเนี่ยสามารถขึ้นได้แค่ไหน ถ้าขึ้นสูงที่สุดก็คือว่าน้ำสามารถขึ้นถึงระดับนั้น
ใช่
เพราะว่าใบมันก็ต้อง
ใช่มันคือมันมันต้องขึ้นหาแสงครับ
ขึ้นหาแสง แล้วก็ดอก
นี่นี่คือยังต้นเล็กอยู่ครับ
มันยัง
หัวหัวเหมือนว่าประมาณอยู่ตรงนี้ครับ รากมันก็จะชอนชัยไปถึงข้างล่างจะลึกมากประมาณ
ต้นต้นแค่นี้ใช้เวลาสองปีในการในการงอกแล้วก็สร้างใบยาวได้ขนาดนี้นะคะ
มันมันจะไปเกาะ
แล้วก็ใบที่อยู่ในในคลองที่เราเห็นที่ว่ามันออกดอกใช้เวลาถึงห้าปีค่ะบางต้น แล้วก็ดอกมัน มีสีขาว
ใช่
ขาวนวล
ครับ
สีชมพูก็มี เมื่อวานเราไปที่คลองบางปุเพื่อที่จะไปเก็บ เม็ดพลับพลึงธาร ตั้งแต่ปลายฝนต้นหนาวมันจะเป็นช่วงที่ออกกำลังดอกต้นกำลังออกดอกค่ะ แล้วก็ไปเก็บเม็ดที่ว่ามันกำลังสุกพอดีที่จะหลุดไปเอามาเพาะที่นี่ค่ะ
ถ้าเราไปทันเวลาก็จะมีกลิ่นหอมๆ เต็มคลองไปหมดเลย
ใช่ นู่นไงดอกเต็มมาเลย
ปล่อยมาแล้ว พ่อปล่อยคนมาแล้วครับ เนี่ย อันนี้ก็ทีว่ามันขาด ที่คนเหยียบแล้วก็ขาดออกไป มันจะเป็นกลิ่นหอม
ช่วงช่วงเช้านี่มันจะหอมมากเลย อันนี้น่าจะมีคนเหยียบแล้วไอ้ต้นนี้
หาไม้หาไม้พี่เต๋อหาไม้ ไม้
ไม่เป็นไรปล่อยมันยังมันยังมีหัวมันอยู่
นี่ก็เหยียบแล้ว
พอแล้วมันแก่มากเนี่ยหนอนมันก็จะเข้ามากินเป็นอาหารของมันนะ
เอ่อถ้ามันแก่แล้วมันก็เน่ามันก็จะหลุดออกไป
มันมันจะสร้างในเมล็ดของมันนะมันจะสร้างอยู่เนี่ย พอลามันมันแตกออกเม็ดก็จะออกขึ้น พอลาเม็ดแก่เม็ดมันก็จะจะหลุดออกไปนะแล้วมันก็จะไปเกาะตามดินในนี้แล้วมันก็จะงอกอยู่นั่นนะ
เนี่ยครับนี่ก็คือการหลุดของเมล็ด
ครับครับนี่ก็เป็น
การหลุดของเมล็ดแล้วก็ไปเกาะตามพื้นดินแล้วก็เจริญเติบโต
มันต้องน้ำสะอาดด้วยแล้วก็ เอ่อ ยังไงด้วยน้ำสะอาด
แล้วก็
แล้วก็น้ำไม่แรงด้วยถ้าเกิดน้ำ
ต้องอยู่น้ำตื้นๆแล้วก็ต้องมีดินผสมทรายด้วย
ใช่ครับ ครับมันมันจะได้เกาะแล้วก็มีหิน
เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับ ต้องเป็นดินอย่างเงี้ย ดินอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยงอกพอน้ำแทงทีก็จะหายไปอย่างเงี้ย
ครับ
แต่แล้วถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จะ มันจะรากมันก็จะเจาะลงไปได้เยอะครับ
คือผมลองคิดดูว่าคือมันแปลกอะทั่วโลกมันไม่มีอะแต่มันมีในประเทศไทยที่เดียวมันเป็นอะไรที่อะไรมมหัศจรรย์มากเลย ครับ
ก็เลยต้องรักษาไว้ไม่ให้มันสูญหายไปครับ
ครับแต่ มันมันจะสูญพันธุ์เลยด้วยครับคือมีโครงการขุดลอกคลอง ก็มันก็ถูกหลุดออกไปด้วยพอน้ำซัดมาแรงแบบแบบเนี้ยมันก็หลุดออกไปด้วย
เนี่ยครับจาก
มันก็เกาะทาน
จากที่เห็นนะครับน้ำก็ใสแล้วก็เบา
ไม่ค่อยไหว ไอ้ดอกพลับพลึงธารเนี่ยพอหนอนกินหมดเนี่ย มันมันยังไม่ตายครับคือมันยังมีหัวอยู่ข้างล่าง คือมันไม่เหมือนกับดอกไม้ทั่วไปนะ คือไอ้ช่วงเนี้ยพอมันเน่าแล้ว พอราน้ำมาแรงครับมัน มันมันก็จะจะหลุดออกไป แล้วแต่แต่ว่าหัวเนี่ยมันยังอยู่ในพื้นนะพอเราถึงหน้ามันมันก็จะแทงยอดออกมาขึ้นดอกเหมือนแบบนี้
เอาคำคำมือคำดู ระหว่างทางที่เราเดินนะครับ ให้เราสังเกตดูนะครับ ถ้าเป็นกระป๋องที่มันเขียวๆอยู่นะครับยังไม่แตกไม่ต้องไปแตะมันนะครับ ถ้ามันเริ่มแตกปริออกมาเนี่ยเราเก็บเม็ดมันได้เลย เดี๋ยวจะมีที่ลานกิจกรรม
ก็มาเก็บลูกพลับพลึงธารต้องควานหาใต้ต้นครับไปเพาะแล้วก็เอาลงน้ำต่อไปเพราะว่าน้ำเดี๋ยวนี้มันยากที่จะเติบโตเองได้
เอาคำคำมือคำดู
ก็ เนี่ยครับถ้าว่าเหมือนมันซ่อนอยู่ใต้ต้นนี้ครับก็เราต้องควานหาถ้ามันลื่นๆก็คือใช่แล้วเนี่ยครับได้
หัว
เมื่อก่อนตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยก็ก็จะมีเยอะ แล้วก็ตอนนี้เขาทำโครงการลอกคลองน้ำก็เลยจะแรงขึ้น อ่ะมันก็ เอ่อหายไปเลย เอ่อข้างล่างก็จะมีบานเต็มทุ่งอยู่ตรงฝั่งนู้นนะครับก็จะไปเก็บกัน
จากจากที่เราไปไปเก็บ ไอ้เมล็ดที่คลองบางปูนะเราเราก็มีลานกิจกรรมอยู่อยู่ที่หนึ่งคือที่ตรงนั้นมัน
ที่กลางคลอง
ใช่คือ
ระหว่างทางที่เราเดินไป
แล้วมันน้ำมันมันจะไม่แรงด้วยนะครับแล้วมันมันจะมีกอพลับพลึงธารอยู่ด้วย
ลานกิจกรรมตรงนั้นก็เหมือนเป็นกิจกรรมของคนในชุมชนนะคะทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กก็สามารถเข้าไปใช้ได้แต่ว่ากลุ่มเราหลักๆก็คือจะไปเพาะพลับพลึงแล้วก็ไปดูธรรมชาติอะไรตรงนั้นก็จะเป็นที่พักเวลาเราล่องคลองไปก็ไปแวะกินข้าวกินอะไรกันตรงนั้นแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกัน
พี่อ้อว่า จะให้ผู้ใหญ่เห็นความรู้แล้ว ลานกิจกรรมเราจะทำอะไรกันบ้างนะครับ อ่ะแก้เหนื่อยหลังจากที่เล่นน้ำมาทำกิจกรรมกันมานะครับ เราลองมาค่อยๆหลับตาลง แล้วให้เราใช้ประสาทที่เหลือนะครับคือ หูกิจกรรมในท้องที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่ไม่มีงานเยาวชนก่อนสึนามินะ เราก็ตั้งเป็นกลุ่ม วันโตตี้นะครับกลุ่มกลุ่มคนสร้างสรรค์วันโตตี้นะครับ แล้วก็ รวบรวมเด็กละแวกบ้าน เราจัดค่ายปีแรก เครื่องมือง่ายๆที่ทำก็คือจักรยาน เราพาเด็กปั่นจักรยานไปอุทยานเพื่อเก็บขยะเองเรื่องง่ายๆนะครับ วันแรกก็กะว่าสามสิบคัน เด็กมาปีแรกสองร้อยกว่าคัน ปีที่แล้วปีที่แปดเราใช้คำว่าพลับพลึงธารคืนคลอง หลังต่อมาเนี่ยเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงมากๆจนกระทั่งเปลี่ยนแปลงเรื่องสภาพคลอง คลองข้างๆบ้านเราเป็นห้วยชีมี ถูกถูกโครงการขุดลอกครับ ขุดในขณะที่มีพลับพลึงธารอยู่เยอะมาก ซึ่งพลับพลึงธารเนี่ยเป็นที่โดดเด่นของจังหวัดระนองอะเป็นเรียกว่าฐานทรัพยากรสุดท้ายแล้วที่ที่หลงเหลือ
ปัจจุบันอนาคต
เออ
ปัจจุบันอนาคต
เออ มันเป็นกันเอง
เขียนว่าตัดต่อด้วย
น้ำอ่ะไม่แล้วก็มีธรรมชาติมัน
ใช่
ก็คือว่ากำลังจะคิดบท
แล้วว่าเออ
อ่าเริ่มถ่ายหนังกันอยู่ครับ
ก็เอามา
อ๋อก็พี่เต๋าคิดมา
เอาแบบ
แล้วก็ให้พี่อ้อ
ติดต้น เอาแบบ
เขาเรียบเรียงใหม่แล้วก็ให้
ให้เด็กแต่งหน้าเอา ก้อนหินมาแต่งหน้าต้นไม้อะไรมา
อ่าเขาพวกนี้ก็
ทำ
อ่าเติมเพิ่มเติมหรือว่า
อันนี้ ของ น้องจากบางปู
อ่าลดอะไรบ้างอย่างเงี้ย
ใช่ป่ะ ที่นั่นด้วยดิที่บางปูอ่ะ ที่พี่โอ๊ตอ่ะ พลับพลึงธารนะมันคือมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์อีกแบบหนึ่งนะ
แล้วก็
แล้วก็มีแต่ละนองกับพังงาใช่มีแต่บ้านเราด้วย
มีที่บ้านเรา พวกเราก็เลยต้องอนุรักษ์ไว้ค่ะเพื่อที่จะให้ผู้ใหญ่เขาเห็นความสำคัญ
ครับ
แล้วก็หยุดการทำลายมันนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเราออกมา ทำสื่อให้ความรู้แบบนี้คนเขาก็อาจจะคิดว่าเออมันมีสิ่งที่สวยงามอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราไปทำลายมันก็จะทำให้เกิดผลกระทบกับชาวบ้าน แล้วก็ธรรมชาติมันก็หายไปไม่สวยเหมือนเดิมค่ะ
คือทำให้ชุมชนเขาคิดว่าเฮ้ย ขุดถูกขุดลอกคลองอีกแล้วเหรอประมาณเนี้ยคือเราบ่งบอกให้รู้ว่าเออธรรมชาติ มันมันมันมีด้วยไม่ใช่ด้วยไม่ใช่โดยมนุษย์นะคือมันขึ้นเองอ่ะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรเลย แล้วบ้านเรามันก็ขุดลอกคูคลองไปเรื่อยๆ ทำลายธรรมชาติไปเรื่อยๆ มันก็จะทำให้ พลับพลึงธารเนี่ยหายไป
ผมรีบ
คือจะถ่ายตั้งแต่ตรงนี้
ดาวคอคอหายไหม
หายแล้ว
โอ้ เนี่ยใยแมงมุม
ฉากแรกนะก็เป็นฉากธรรมชาติที่พวกเราก็จะถ่ายกันนะเอออันนี้ก็ตรงชายหาดนะที่เอาตัวหนังสือไปไปเรียนที่หาดโอเค อันนี้ถ่ายไปแล้ว อันนี้ก็เหลือฉากใบไม้ธรรมชาติที่เราจะต้องถ่ายนะครับ
เปิดเป็นได้เหรอ
อ่าใยใยแมงมุมเดี๋ยวเราก็ไปหามาอ่า
เออก็ มันเป็น
เราเราจะเปิดเรื่องด้วยธรรมชาตินะครับที่สวยงามแล้วก็มีคนมาคุกคามอ่ะ แล้วเหมือนกับสิ่งที่มันดีแล้วทำให้มันเป็นไม่ดีนะ คนให้คนเขาได้คิดนะ
ใช่ไหม
กำลังปีนขึ้นไปถ่ายภาพธรรมชาติครับ มันมันสวยดีครับ
ลงทุนกันลง
น้องถ่ายน้อง
แค่รถเคน
ตอนแรกเราก็ทำสื่อกันมาเรื่อยๆค่ะ แล้วพอมาอยู่ช่วงหนึ่งคือเกิดวิกฤตที่ว่าน้ำน้ำเริ่มไหลแรงขึ้นต้นไม้เริ่มล้ม
ครับ
ทีนี้ก็มีการขุดลอกคลอง แล้วพอขุดลอกคลอง ก็พอไปดูก็คือพลับพลึงธารมันน้อยลงไปแล้ว ก็เลยต้องเริ่ม
ครับทำสื่อ
เริ่มทำสื่อ
ทำสื่อว่าไอ้เจ้าพลับพลึงธารนี่มันมันจะหมดแล้ว จุดเริ่มต้นเราเราก็เริ่มมันตรงที่เอ่อคนที่มีความถนัดอย่างเช่นตัดต่อเนี่ยน้องน้องเต้ยเขาเขาก็จะชอบในในเรื่องนี้นะที่ไปอบรมมาเขาก็จะเป็นคนที่เข้าใจ แล้วก็ผมเนี่ย จะเป็นคนที่
เขียน
ถ่ายภาพได้แล้วก็คนที่วาดรูปได้ด้วยแล้วก็จะเขียนไอ้
เขียน storyboard
storyboard แล้วก็มีน่าน่าน่าจะแกก็ช่วยมาแบบเอออันนี้มันมันผิดนะบางทีก็มีช่วยบ้างคือมีผู้รู้มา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 ให้เราทำนะ เอาใครถือกล้อง เออก็เอาเลย
ปลายไม้ใช่ไหม
เออ
เอาปลายไม้แล้วก็
นี่ไปไม้
แล้วก็ก้อนเมฆแสงอาทิตย์มันไม่ค่อยเท่าไหร่ เอานี่นะเอา
เอาแต่ปลายไม้อย่างเดียว
ที่ปลายไม้อันนี้
เอาเอาผลกระทบก่อน
นักแสดงก็จะเป็นเยาวชนในชุมชนค่ะ
ใช่ คือชาวบ้านเป็นพระเอกหมดเลย
ใช่ แล้วก็
ครับ
มีสัมภาษณ์ผู้นำชุมชน สัมภาษณ์ชาวบ้าน สัมภาษณ์ปราชญ์ชาวบ้าน แล้วก็ให้เขาเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นว่าเขามีความคิดเห็นยังไง จริงๆ คือไม่ว่าจะเป็นกล้อง ขากล้องหรืออะไรที่นี่ที่บ้านวันตุตี้ก็ไม่มีค่ะ
ครับ ครับ
เราอาศัยทุนทางสังคมเนาะ
ใช่
ยืม หยิบยืมเขามาบ้าง
ยืม ยืมคือเหมือนกับที่ผมพูดว่าน่าน่าจากเนี่ยคือเป็นเป็นคนที่เข้าหาคนง่ายแล้วก็คือแบบคนเขารู้จักอะคือก็ไปขอยืมมาแล้วก็ก็ก็ยืมได้อะคือเขาก็ให้ยืมส่วนใหญ่เราก็จะตัด ตัดในโน้ตบุ๊กแล้วก็ ไปที่ อาจารย์ที่โรงเรียนนะครับคือเขาบางทีก็ไปขอผอ.ว่าขอใช้ ห้องคอมหน่อยแล้วก็เขาก็ให้ใช้ครับ แล้วก็ตัดกันตรงนั้น
คือเก็บไปเก็บ ที่อยู่ใน อ๋อเดี๋ยวไป
ตอนนี้ น้องก็เริ่มตัด ตอนนี้เริ่มจัดวางนะ
มีมีคนช่วยสอนครับเป็นพี่พี่สิงห์ครับ เขา เขาเป็นพี่ที่ว่ารู้ไอ เกี่ยวกับการตัดต่อผมก็ได้ไปเรียนรู้กับพี่เขา ผมก็ตัดต่อเป็น ยังตัดต่อมา ยังไม่นานครับ เพิ่งเพิ่งตัดต่อเป็น
เราตัดต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปฉายที่ตลาดนัดให้ชาวบ้านดูค่ะ เพราะว่าวันเสาร์มันจะมีตลาดนัดชุมชนแล้วก็ชาวบ้านก็จะมาซื้อของแล้วก็จะไปเชิญชวนให้เขามาดูหนังตอนเย็นหนังที่เราตัดเรียบร้อยแล้ว
ช่วงนี้นะคะก็จะมีข้อวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายสำหรับพลับพลึงธารนะคะ ว่ามันกำลังจะหายไปจากบ้านเราหรือเปล่านะคะ เราจะดูแลรักษามันยังไง เราจะขยายพันธุ์ให้มันอยู่คู่กับบ้านเราไปได้นานแค่ไหน แล้วก็จะมีกระบวนการหรือวิธีการยังไงนะคะ ถ้าอยากรู้ต้องไปดูนะคะหกโมงเย็นวันเงินหน้าห้องสมุดประชาชนนะคะ
เรื่องพลับพลึงธารนะมันก็เป็นเรื่อง ที่เป็นพืชพันธุ์ที่มีความโดดเด่นในจังหวัดระนองนะครับ
พลับพลึงธารในอดีตเขาไม่ได้เรียกว่าพลับพลึงธาร
ครับ
เขาเรียกว่าหญ้าดอกช้อง
ครับ
ในอดีตก็มีอยู่ดาดดื่นใน ริมห้วย
ครับ
บ้านบางปลูนะ
คือชาวบ้านก็ทำแท่นี้เขาก็เรียกว่าหญ้าชองหัวยาชองเพื่อถ้าว่ามาจากแถวพังงาแถวคุราเขาก็เรียกชองนางคลี
เจ้าหนังกลีอะไรผมก็เรียกมาก่อนตั้งแต่ไรมา
ก็คือว่าแถวบ้านจะมีจะมีธารน้ำอะค่ะแล้วก็ในธารน้ำจะมีพลับพลึงธารอยู่
ชาวบ้านมาโรงให้แบบนั้นเลยว่าไปกระทบกับในเรื่องของ ผลผลิตของเขาจะพังมั่งเลยมั่งเลยแบบนั้นเลยก็เลยเข้าไปดูให้เขาไม่ได้โทษพวกผีพวกผีมีหน้าที่เราเราก็คือเราไปใช่ไหมแต่ว่าเรียนคือเข้าไปดูให้ก็แบบนั้นเลย
การพัฒนาการสร้างถนนหนทาง ต้องใช้ธรรมชาติ เช่นใช้หินไปทำถนน ก็มาเอาในคลองนาคา เพื่ออะไรก็เพื่อทำของตำบลนาคาให้ทางสะดวกสบายแก่การขนส่งก็เกิดการชะล้างของดินอีก ทุกอย่าง เราต้องการพัฒนา อีกอย่างหนึ่งก็ต้องเสียธรรมชาติไป ทำให้พลับพลึงธารอยู่ไม่ได้
มีการขุดลอกคลองทำให้น้ำมีการชะ พลับพลึงธารหลุดออกไปจากพื้นที่ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการเก็บ หัวมันที่มันโดนชะไปในหน้าน้ำเพื่อที่จะเอามาปลูกใหม่ในพื้นที่เดิมของมัน ซึ่งก็ไม่ ไม่ไม่ใช่ประสบความสำเร็จมั้ง <laughs> เพราะปีนี้เขาก็ไม่มีล่องแพแหละพลับพลึงธารงดไปแล้ว
ชาวบ้าน ทำแผนว่าต้องอนุรักษ์คลองนี้คลองไหนหมู่บ้านนี้ ตรงนี้ต้องอนุรักษ์คลอง อบตไม่กล้าหรอกครับ เทศบาลไม่กล้าหรอกครับ กฎหมายไม่สำคัญเท่ากฎของหมู่บ้าน ระเบียบของหมู่บ้านออกกฎหมู่บ้านมาเลย
ยาฆ่าหญ้าบ้างยาฆ่าแมลงบ้างบางคนรู้เท่าไม่ถึงการ หลังจากที่ ฉีดยาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ไปล้างลงในแม่น้ำลำคลอง
แต่ระบบนิเวศแล้วก็ถิ่นที่อยู่อาศัยของเขาโดนทำลายไปทุกปีไม่เขาก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้อะ
อยู่ได้ด้วยธรรมชาติ พระพุทธเจ้ากล่าวว่าธรรมะคือธรรมชาติ คนเราถ้าหากว่าทิ้งธรรมชาติ มันก็จะเกิดความเดือดร้อน
เพราะว่าเรามันเฒ่าแก่แล้ว ทำไม่ทันแล้ว ไม่รู้ที่ตายวันนี้ต่อเช้าจึงพอรู้มันจะ ต้องอนุรักษ์ไว้ทำใจแค่ไหนต้องอนุรักษ์ไว้ทางไปปรับปรุงฐานนี้
แม่ก็ไม่ค่อยนั่นนะแบบว่าแม่ไม่ใช่คนที่นี่แต่ว่าเอ็นแล้วปลื้มกายเคยไปดูค่ะมันมันมันสมัยก่อนกับสมัยนี้มันมันมันผิดกันเยอะกันลูกเมื่อก่อนมันมีหลายๆอย่างมีมันปักจองได้ปะนี้เลยมันก็มี ในในสายน้ำมันใช่ไหมถ้าให้ไปก็มันเหมือนคาดมันคาดอะไรชีวิตของเราไปอย่างไรมันเลยเลย
ดีจ้ะดีดีเผื่อว่ากระตุ้นให้ ให้ คนอื่นๆนะนะ อ่าและช่วยดูแล บางทีอาจจะ พูดง่าย ๆ ว่าไงอะ ไปเพาะเป่าหัวที่เราเจอนะเอาไป ปลูกไว้ริมริมน้ำมันไม่ตาย ถึงแห้งแล้งขนาดไหนพอน้ำมามันก็เป็นต้นขึ้นมาใหม่ เด็กๆนี่แหละเป็นแรง อย่างน้อยๆก็บอกพ่อบอกแม่ บอกญาติพี่น้องบอกกันต่อๆไป อาจจะทำให้ดีขึ้นได้
สำหรับวันนี้ก็มีชาวบ้านนะคะมาดูก็พูดถึงก็น้อยที่คิดไว้ก็ประมาณนี้ค่ะแต่คิดแต่หวังไว้หวังว่าจะมีคนมาดูเยอะอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ เป็นไปตามที่คิดไม่ได้เป็นไปตามที่หวัง
ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงยากที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคน ตราบใดที่ยังมี ผลประโยชน์ ทับซ้อนอยู่ พลับพลึงธาร มันแค่ดอกไม้ดอกหนึ่งเหมือนที่เขาพูด คนเรามันทุกวันนี้มันนึกถึงผลประโยชน์มาก่อน มันก็เลย ผมว่ายากเลย แต่ถามว่าหยุดไหมพวกเราไม่หยุดนะ ไม่ใช่แค่ผมนะวันนี้ถ้าผมคนเดียวผมคงไม่ทำ แต่ที่เห็นน้องๆเด็กๆที่เขาทำเนี่ย ผมว่าหลายๆโครงการที่ผู้ใหญ่ทำบางทีมันไม่ ไม่ได้นึกถึงเยาวชนรุ่นหลังเลย
บรรยากาศวันที่เราไปเผยแพร่สื่อก็ คนมาดูน้อยค่ะ
เหมือนจะร้องไห้อะ
เสียใจเหมือนกัน
ใช่มันมันเสียใจเหมือนกันนะ
ผลที่เราคาดหวังว่าคนที่จะให้ความสนใจในเรื่องของหนังสั้นของเรายังไม่เต็มที่ค่ะ
คือ อย่างที่ผมคิดผมผมกะว่าถ้าผมเผยแพร่ไปแล้ว ถ้าเกิดมีคนสนใจเขาถ้าเขามาถามเนี่ยเออมันเป็นยังไงมันอยู่ตรงไหน่
ใช
คือเขาอยากอนุรักษ์บ้างแบบเนี้ยนั่นนะคือสิ่งที่ผมหวังไว้
เราก็จะอนุรักษ์ต่อไป
ใช่
ถึงแม้ว่าคนจะไม่ให้ความสำคัญกับสื่อแต่อย่างน้อยการที่เราได้ไปเผยแพร่ก็เหมือนกับเป็นการประกาศให้เขารู้ว่าเราอนุรักษ์นะอย่ามาทำลายของรักของหวงของเรา